สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำสำหรับคลิปนี้นะคะ เข้าสู่ช่วง KFS Extra อีกแล้วนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาในช่อง แต่เพียงเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่อยากเห็นแค่มืออาจารย์เห็นไพ่ฟังเสียงอาจารย์ เห็นพวกพี่หินต่างๆ แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ ยังคงมีต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ อันนั้นจะเป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้าแล้วก็ทำมาร่วม 3 ปีกว่า ฉะนั้นไม่ทิ้งแน่นอนนะคะ มีร่วม 300 กว่า episode แล้วถ้าใครที่อยากดูวนนะคะ ดูย้อนดูได้นะคะเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้อาจารย์แปะ playlist เอาไว้ด้านล่างให้ชมแล้วนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่อยากเห็นหน้าอาจารย์ฟังคำทำนายนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ต่อเนื่องได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณอีกรอบนะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่อวยพรกันเข้ามา อันนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วที่ขอบคุณในเรื่องที่หลาย ๆ ท่านอวยพรทำให้อาการมันดีขึ้นมากจริง ๆ คือมันเกิดจากการที่ตัวอาจารย์เองแบบเนี่ยอัดคลิปแล้วบางทีมันถือไพ่นานอย่างเงี้ยค่ะ มันปวดจริง ๆ คือครั้งนี้บอกตรง ๆ นะว่าทรมานที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา เพราะว่า มันอาจจะแปลว่าเราร่างกายเราอาจจะอายุมากขึ้นด้วยอะค่ะ <laughs> ออกกำลังกายนะเห็นอย่างนี้แต่อาจารย์ออกกำลังกายแต่มันอาจจะแบบกล้ามเนื้อมันอาจจะฉีกขาดหรือไปกระแทกอะไรหรือเปล่าเพิ่มเติมแผลเดิมเราก็ไม่รู้ได้มันปวดมากๆเลยนะคะ มันผสมผสานหลายอย่างนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรามาแบบซ้ำยกไพ่อะไรเงี้ยต่างๆ อาจารย์ก็เลยแบบมันก็เลยปวด แล้วก็ตอนนี้อาการดีขึ้นเกือบ 100% แล้วทั้งกายภาพ แล้วก็ทั้งทานยาแล้วไปหาคุณหมอคือ complete ทุกอย่างมากๆ แล้วก็ทำให้ตัวเองร่าเริงแจ่มใสอยู่เหมือนเดิม เพราะอาจารย์บอกเสมอว่าสิ่งเหล่านี้มันเหมือนมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน เรายังเป็นมนุษย์อยู่เดี๋ยวมันก็หายได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆจากใจ ใครที่อวยพรเข้ามาหรือว่าปรารถนาดีกับกิ่งฟ้ามาโดยตลอดอาจารย์ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ความสุขของอาจารย์คือทั้งงานเงินความรักและสุขภาพ คือทุกอย่างขอให้ดีและราบรื่นนะคะ แล้วก็ขอให้คุณและครอบครัวของคุณสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันและอาจารย์ก็จะมอบพลังงานด้านดีๆ และพลังงานด้านบวกข้อคิดดีๆให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมขอบคุณมากๆจากใจนะคะ ดีใจมากๆที่มีครอบครัวที่น่ารักแบบนี้นะคะ เรียกว่ามันอาจจะเป็นเหมือน สื่อออนไลน์ก็ตามนะคะ แต่อาจารย์ก็สัมผัสได้ว่าทุกๆคนหลายๆท่านดีกับกิ่งฟ้านะคะ อาจารย์จะแคร์เฉพาะคนที่ดีกับกิ่งฟ้าจริงๆ เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าพลังงานเหล่านี้น่ะเป็นพลังงานด้านดีๆ อาจารย์ก็มองว่าเราสลับกันให้ได้นะคะ ยิ่งให้เรายิ่งได้ ขอบคุณมากจากใจค่ะแต่ตอนนี้เรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เรามาดูแบบหัวข้อความรักกุ๊กกิ๊กกันนิดนึงนะคะว่า ในสิ้นปีนี้ 2564 เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะแบบสละโสดไหมดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงได้แล้วก็ ดูเพื่อ ให้หัวใจพองโตได้นะคะ <laughs> แต่สิ่งเหล่านี้ก็คืออยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลจริงๆ ฉะนั้นเรามาเริ่มเลือกกันเลยดีกว่านะคะจากกองไพ่หรือว่ากองไพ่หินก็ได้นะคะมีทั้งหมด 3 กองนี่ให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มแนะนำแต่ละกองให้ทุกท่านได้ฟังนะคะเรามาเริ่มกันเลยกองที่1นะคะเป็นกองพี่หินสีเขียวนะคะหรือหินสีเขียวชื่อว่า Green Evangeline นะคะถ้าคุณชอบสีนี้ให้เลือกเลยนะคะมีทั้งหมด3กองก็จริงแต่คุณเลือกเพียง1กองแต่เพียงเท่านั้นนะคะเก็บไว้ในใจ ถ้าชอบสีเขียวเลือกเลยกองที่2นะคะจะเป็นคุณไซส์นะคะเป็นหินสีม่วงค่ะ เป็นม่วงเหมือนม่วงชมพูนะคะม่วงอมชมพูประมาณนี้ชื่อว่าคุณไซส์นะคะถ้าชอบไพ่กองนี้ให้เลือกเก็บไว้ในใจ เลือกเพียง1กองนะคะทุกคนไม่ใช่เลือกทุกกองนะเลือก1กองพอนะกองที่3นะคะจะเป็นซินไซส์นะคะเป็นหินสีแดงเลยหูแบบ เขาเรียกว่า แดงแรงฤทธิ์แดงแบบร้อนนะคะ เป็นความฮอตเลยทีเดียวนะคะ <laughs> กองที่3ถ้าคุณชอบกองนี้ก็เลือกเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ทุกท่านนะคะตั้งจิตนะคะเป็นสมาธิและเลือกเพียง1กองแต่เพียงเท่านั้นค่ะตอนนี้เริ่มเลยค่ะ ถ้าคุณเลือก1กองแล้วนะคะ ตอนนี้ไปฟังคำตอบกันได้นะคะ อาจารย์จะทำ time stamp ที่แปะเอาไว้ด้านล่างให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ เราไปรับฟังกันเลยค่ะ ใครที่เลือกกองที่1นะคะ หินสีเขียวหรือ Green Evangeline นะคะ เรามาฟังคำตอบกันเลยดีกว่านะคะว่าภายในสิ้นปี 2564 นี้เราจะได้สละโสดหรือไม่นะคะ <laughs> ดูเพื่อความบันเทิงพอนะคะ แต่อาจารย์ทำนายอย่างจริงจังนะคะ ดูเป็นแนวทางพอนะ สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะในเรื่องความรัก เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Childlike expression protection innocence drive โอเค เดี๋ยวอาจารย์เริ่มทำนายก่อนแล้วเดี๋ยวอาจารย์ค่อยเปิดเพิ่มให้นะคะ อันดับแรกอาจารย์มองว่า มีโอกาสสมหวังไหมต้องบอกเป็นรักกุ๊กกิ๊กมากกว่านะคะหรือว่าอาจจะแปลว่าเราแอบชอบเขาเขาแอบชอบเราก็ได้มันเป็นพลังงานของคำว่าหลบซ่อนแอบซ่อนมีความลับลมคมในนะคะ <laughs> มันเป็นพลังงานของคำว่าอาจจะเป็นคนที่เราอาจจะต้องรู้จักกันนะไม่ใช่ว่าคนในมโนที่เราคิดไปเองเองไม่ได้นะ <laughs> ต้องเป็นคนที่เราแบบอาจจะคุยกับเขามาแบบบ้างนะคะรู้จักกันบ้างแล้วก็ อาจจะได้คุยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นคำว่าแอบชอบอยู่ภายในแต่อาจจะไม่ได้บอกก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นพลังงานของคำว่า มีโอกาสที่จะเป็นรักต่างวัยหรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราไปเลยหรืออาจจะเป็นคนที่ เราเองเนี่ยรู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนที่เหมือนดูหน้าอ่อนกว่าวัยเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสดใสต้องเรียกว่าเป็นพลังงานของความสดใสนะแล้วคนคนนี้อาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าเขาเองอาจจะเป็นคนที่ มีความแบบคุณหนูนิดนึงอ่ะเหมือนเป็นคนที่ ต้องถนอมเขานิดนึงอะค่ะหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยที่ชอบดูแลคนอื่นก็ได้นะเพราะว่าเขาเป็นลักษณะของคำว่าอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกว่ามันได้กระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นคำตอบถามว่ามีโอกาสสละโสดไหมถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเราเองมากจนเกินไปนะคะมันก็มีโอกาสที่อาจจะมีใครสักคนที่เราได้มาคุยแต่ถึงขั้นได้คบไหมมันแล้วแต่คนค่ะเพราะว่าพลังงานอันนี้มันไม่ได้บอกแบบ 100% ว่าได้คบแต่มันเป็นพลังงานของคำว่ามันอาจจะมีคนที่เข้ามาแล้วผ่านไปอันนี้ต้องบอกตรงๆนะเป็นลักษณะนี้หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วงระยะเวลาหนึ่งทำให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่ที่เหลือมันอยู่ที่เราทั้งสองคนว่าเราจะไปไงกันต่อจะสานต่อกันได้ไหมนะคะพลังงานก็เลยเกิดขึ้นเป็นลักษณะคำว่า มันคือต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าสมมติว่าจะมีคนเข้ามาเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่แบบใช่สำหรับเราไปเลยอะ่ะมันก็เลยเป็นพลังงานคำว่ามีอะไรบางอย่างปกป้องเรานะคะคืออันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะอาจจะเป็นคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครเป็นคนที่หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆอาจจะเป็นความดีเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเรา มันเหมือนเป็นการสแกนคนที่มันไม่ใช่ออกไปในเวลาเดียวกัน มันอาจจะมีคนเข้ามาหลากหลาย หรือเราไปคุยกับเขาหลากหลายคน มันอาจจะทำให้เราได้แบบฉุดคิดได้ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะพึ่งแค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวไม่ได้ เอาหลักความเป็นจริงด้วยคือสติของเรา ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยใครมาดีมาไม่ดี ต้องแบบไม่แบบตาบอดหน้ามืดตามัวชอบเขาอย่างเดียวไม่ได้ ดูด้วยว่าเราอยู่กับเขาแล้วเราจะทุกข์หรือเปล่า เราจะสุขหรือเปล่า ถ้าสุขคบเลยไปต่อเลยวิ่งตามความรักเลยแต่ต้องพกสติไปด้วยอาจารย์จะบอกเสมอใช้คำคมอันนี้จะเป็นของฝรั่งนะภาษาอังกฤษก็พูดว่า you can follow your heart but you have to take your brain with you คือคุณจะวิ่งตามหัวใจวิ่งตามเต็มที่เอาเลยลูกไปเลยนะคะแต่เราต้องเอาสติเอาสมองเอาความคิดของเราไปด้วยเท่านั้นเองนะคะพลังงานก็เลยขึ้นคำว่ามันจะเป็นการปกป้องจากคนที่มันไม่ดีแล้วอาจจะแบบมีคนที่มันใช่เข้ามาก็ได้แต่พลังงานก็ยังขึ้นคำว่าหลบซ่อนแอบซ่อนอยู่นะคะ ถามว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น คนที่อยู่แบบไกลๆได้ไหมเป็นไปได้แดนไกลได้นะคะหรือว่าอยู่คนละจังหวัดหรือว่าเดินทางมาเจอกันมีพ่อสื่อแม่ชักมีจุดศูนย์กลางทำให้ทั้งสองคนคุณและเขามาเจอกันก็ได้นะเป็นได้เหมือนกันนะคะแต่บางคนบอกอาจารย์คะเงียบมากค่ะหัวกระไดไม่แห้งเลยค่ะไม่ใช่ค่ะคือหัวกระไดแห้งมากค่ะ <laughs> บางคนอาจจะเงียบก็ได้นะ คือกองนี้มันเป็นได้เหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้แบบสนใจอะไรมากมาย บางคนเนี่ยอยากมีนะ แต่ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกว่า พื้นที่ส่วนตัวฉัน ฉันยังห่วงพื้นที่ส่วนตัวฉันอยู่ อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นอารมณ์นี้ อยากมีแต่ก็ไม่อยากมีอ่ะ <laughs> มันจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้สละโสดไหม พลังงานขึ้นคำว่าบางทีบางครั้งมันอาจจะต้องมีการต่อสู้กับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ มันอาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าคนคนนี้ที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์คนมาชอบเยอะก็ได้นะคะ พลังงานขึ้นคำว่าเห็นไหมมันอาจจะแปลว่ามีคนที่มันไม่ใช่ออกไป มันมีการเหมือนผิดหวังออกไปอ่ะอาจจะเราต้องอาจจะเจอคนที่แบบยังไม่ใช่ก่อนที่จะเจอคนที่ใช่ มันเลยต้องใช้เวลานิดนึง พลังงานขึ้นบางท่านอาจจะแปลว่ามีคนเก่าๆ คนที่คุณเคยรู้จักอาจจะกลับคืนมาให้เราได้รู้จักอีกรอบหนึ่งก็ได้ พลังงานเก่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงจะต้องเป็นแฟนเก่าเสมอไป แต่บางท่านอาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้ แต่อาจารย์ทำนายโดยภาพรวมนะคะ ฉะนั้นมันอาจจะแปลว่าคนที่คุณเคยรู้จักก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆ คนที่เคยร่วมงานกันมาก่อน เคยแบบเรียนด้วยกันมาก่อน คือเป็นได้หมด หรือคนที่แบบคือผ่านมาผ่านไปเคยรู้จักกันมาจากการที่เพื่อนแนะนำให้รู้จัก แล้วก็ได้กลับมารู้จักกันอีกรอบนึงหัวใจเงาๆสองดวงมาเจอกันอะไรมันจะเกิดขึ้นจ้านะคะ เป็นได้เหมือนกัน พลังงานก็เลยยังขึ้นคำว่ามีโอกาสสละโสดไหมหนึ่งคือมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงยากหน่อยนะในเรื่องการสละโสดนะแต่มันอาจจะมีคนที่เข้ามาประปรายกองนี้จะเป็นลักษณะคำว่ามามาบ้างนิดๆหน่อยๆพอเราแบบได้ตอดบ้างได้แบบจีบบ้างได้งุ้งงี้บ้างนิดนึงได้หัวใจแบบอุ้ยเต้นตุบๆบ้างเล็กนึงนะคะประหนึ่งมีผีเสื้ออยู่ในท้องเราได้ แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์ขอเตือนเลยละกันนะสำหรับกองนี้ให้เรามาระวังรักซ้อนอย่าคบคนที่มีเจ้าของเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดนะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่า เอาแบบนี้นะ ถ้าใครที่แบบคุณมาดูอาจารย์บางคนอาจจะแบบไม่ได้เป็นโสดนะ แต่มาลองดูอ่ะยังไงอย่านะจ๊ะ ถ้าเรามีแฟนอยู่แล้ว รักแฟนให้มากๆนะคะ ถ้าแฟนเราดีก็รักให้มากๆเลยนะคะ ถ้าอย่างอื่นก็ว่ากันอีกทีนึง แต่ต้องบอกก่อนว่าเราอย่านอกใจแฟนนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า เราโสดจริงๆ เรามาดูเราคนโสดแท้แน่นอนค่ะอาจารย์หนูโสดแบบ 100% นะคะ ติดแบรนด์ว่าโสดเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานช่วงนี้ให้เรามาระวังเรื่องคนที่เข้ามาเนี่ยมันมีทั้งคนที่ดีและไม่ดีอย่างที่อาจารย์บอกคือสแกนคนดีๆนะคะ คือบางคนอาจจะเข้ามาเป็นบทเรียนให้กับเราเหมือนเจ้ากรรมนายเวรอ่ะอาจารย์ก็เลยบอกว่า อย่ารับเขาเข้ามาถ้าเรายังไม่แน่ใจ บางทีบางครั้งให้พ่อแม่สแกนให้ให้เพื่อนสนิทให้คนที่แบบใกล้ชิดสแกนให้บางทีรักทำให้เราตาบอดได้ ฉะนั้นดูให้มันนานๆเพราะว่าอาจารย์กลัวว่าจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาหลอกลวง หรือคนที่ไม่จริงใจเข้ามาเพราะผลประโยชน์เข้ามาเพราะว่าหวังอะไรบางอย่าง ไม่ได้หวังแบบรักแท้ มันอาจจะเป็นคำว่ารักแท้นี่คือหลอกลวงหรือเปล่านะคะ ให้เรามาระวังด้วยละกันนะคะ เป็นความที่แบบอาจารย์ต้องบอกว่าช่วงนี้มันแปลว่าเรามีเสน่ห์นะ เรารู้สึกว่าเรามีแรง attractive ค่อนข้างสูง มันสามารถ attract คนเข้ามาได้ สามารถดึงดูดคนเข้ามาได้ แต่มันจะแบบ มันอาจจะมาทั้ง หลากหลายรูปแบบ ให้กับเราก็ได้ แต่สุดท้ายถามว่าในอนาคตเรามีโอกาสที่จะมีคนที่ใช่หรือดีๆเข้ามาไหมมีโอกาสสูงอยู่เหมือนกัน มีโอกาสนะคะ เพราะพลังงานขึ้นก้ำกึ่งระหว่างแบบสิ้นปีถึงปีหน้าประมาณนี้เหมือนปี 65 ประกอบกันไปด้วยนะคะ ช่วงนี้ไปลุยเรื่องงานเรื่องหาเงินก่อนละกัน แต่มีโอกาสเจอผ่านการทำงานสูง ถ้าคนคนนั้นนะคะ เป็นคนที่แบบอาจจะมีความมั่นคงในเรื่องความคิด อาจจะเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องการงาน หรืออาจจะเป็นคนที่มีความอดทนพยายาม เป็นคนไม่คิดร้ายกับใคร คนคนนั้นมีโอกาสที่เป็นคนที่ใช่สำหรับตัวคุณ เพราะว่าคนที่มันจะใช่สำหรับตัวคุณน่ะต้องเป็นคนที่แบบเข้าใจเรา เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่ขยันขันแข็ง มีความอดทน ถึงจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราทำให้เราสละโสดได้ ฉะนั้นกองนี้นะคะมันเป็นสภาวะคลุมเครือนิดหนึ่ง แต่อย่างที่บอกคนที่มันไม่ดีมันย่อมออกไป มันดีตรงนี้แหละค่ะ คือมันเป็นการสแกนไม่เดียวไป แต่คนดีๆอ่ะอาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างนะ ถ้าบุญกุศลของคุณหรือว่าคุณเกิดมาอาจารย์พูดแบบนี้นะ ปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติ ถ้ามันจะมีก็มีกันมาเอง เดี๋ยวอาจารย์ขอดูเพิ่มเติมให้ละกันว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะเข้ามาในปี 65ไหมถ้าอย่างนั้นมีโอกาสค่ะ พลังงานขึ้นคำว่าเข้าสังคมหรือเดินทางอาจจะมีโอกาสเจอ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ความรักอาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนมองว่าสำคัญมันเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับเรา แต่มันไม่ใช่ทุกอย่าง คือเราต้องมีสติมากๆ ไม่มีงานไม่มีเงินลำบากนะคะ <laughs> โดยเฉพาะยุคนี้ลำบากมากนะคะ ไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนก็ได้ แต่ถ้ามันมีแล้วมันดี อาจารย์เชื่อนะ ปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติ มีหลายคนมาเขียนคอมเมนต์หรือว่าเขียนหลังไมค์บอกขอบคุณอาจารย์มาก หนูปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติ หนูได้เจอคนดีเป็นเรื่องจริง ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องจริง อาจารย์ถึงบอกว่าเรามีพลังงานด้านบวกในตัว เราดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามา แล้วมันจะเจอคนดีจริงๆ ใช้เวลานิดหนึ่งไม่ต้องรีบร้อน อย่าไปเร่งมันมานะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าอาจารย์เชื่อว่าคุณยังเจอคนดีๆอยู่นะ ยังมีโอกาส ขอให้คุณโชคดีมีความสุข แล้วก็ขอให้คุณและครอบครัวของคุณสุขภาพแข็งแรงมากๆ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ ใครที่เลือกกองที่2นะคะ เป็นหินคุนไซหินสีม่วงอมชมพูนะคะ เรามาฟังคำตอบกันเลยดีกว่านะคะว่าภายในสิ้นปี 2564 มีโอกาสที่เราจะสละโสดหรือไม่นะคะ ดูเป็นแนวทางพอนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเพื่อความบันเทิงแต่อาจารย์ทำนายอย่างจริงจัง ดูเพื่อเพิ่มความ กระชุ่มกระชวยในหัวใจละกัน <laughs> แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นโดยภาพรวมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเอ๊ะเราจะมีโอกาสสละโสดไหมฮะอะไรอย่างนี้นะ Blessing โอเค Enlightenment Wholeness Spiritual practice ขออีกใบหนึ่ง Concentration กองนี้มีโอกาสยังมีโอกาสอยู่นะ เอาจริงๆ แต่มันอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราปิดกั้นตัวเองหรือเปล่า ถ้าเราปิดกั้นมันก็ ถ้าเรายังไม่พร้อมเรียกว่าบางคนเนี่ยอาจจะหวงความโสดของเราหวงพื้นที่ส่วนตัวของเราอยู่นะคะก็อาจจะยังไม่ได้คืบหน้าในเรื่องความรักหรืออาจจะยังไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตนเข้ามาแต่อาจจะมีคุยบ้างอะไรเงี้ยคุยเป็นเพื่อนอะไรโอเคนะแต่ถ้าบางคนเนี่ยเปิดใจที่อาจจะแบบอยากให้มีใครเข้ามาเหมือนเปิดอ้ารับอะค่ะเปิดอ้ารับแบบนี้มันมีโอกาสที่จะมีใครสักคนเข้ามาแต่เราเองก็ต้องหมั่นดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามานะเพราะมันจะได้ดึงดูดคนดีๆเข้ามาแต่ถ้าเรามีพลังงานด้านลบมากๆนะคะบางทีมันก็จะดึงคนที่มันเป็นประเภทเดียวกับเราคือคิดอะไรที่แบบลบคิดไม่ดีมันจะเข้ามาหมดคือพลังงานชัดเจนมากว่าคิดยังไงได้อย่างนั้นนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะคะแต่ละบุคคลอันนี้มันเป็นภาพรวมไงมันก็เลยจะเป็นแบบให้เห็นได้ชัดเลยนะว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมีโอกาสที่จะเป็นแบบคำว่าพ่อสื่อแม่ชักมีตัวกลางมีคนสักคนหนึ่งอะนำพาให้คุณทั้งสองคนได้มาเจอกันถามว่าผ่านสื่อออนไลน์ได้ไหมเป็นไปได้อาจจะเป็นคนที่ทำงานมีความมั่นคงอาจจะเป็นคนที่มีหลักการในการใช้ชีวิตก็ได้คนคนนี้นะคะแต่อย่างที่บอกนะคะคือถ้าเป็นคนในสื่อออนไลน์ขอให้คุณสแกนคนดีๆดูคนนานๆไม่ใช่ว่าเจอกันแล้วก็จะไว้ใจได้ทุกคนอยู่ดีนะคะคืออาจารย์ก็อยากให้คุณดูหมดทั้งแบบเจอเป็นตัวเป็นตนนะคะเจอในสื่อออนไลน์ก็ตามนะคะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติสำหรับบางคนนะคะแต่ไม่ใช่ทุกคนอาจจะเป็นคนไทยก็ได้แต่เป็นคนไทยที่อยู่กับคนละจังหวัดหรือว่าใช้สื่อออนไลน์ในการเจอกันก็เป็นได้นะคะไม่จำเป็นต้องไกลเสมอไปแต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นจุดเหมือนศูนย์รวมทำให้คุณทั้งสองคนแบบเอ๊ะมาเจอกันมีตรงกลางคุณทั้งสองคนซ้ายขวามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ พลังงานมันขึ้นคำว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับคนที่คุณเคยชอบหรือแฟนเก่าก็ได้นะถามว่าเป็นคนเดิมๆมีโอกาสหวนกลับมาไหมก็มีโอกาสแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ถ้าคนที่หวนกลับมาเป็นคนที่มันไม่โอเคและเรารู้สึกว่าไม่ได้ชอบเขาแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้วก็เขาอาจจะทำเราเจ็บแสบหรือเราไปทำเขาเจ็บแสบก็ตามแต่คือปล่อยผ่านไปเลยนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักก็เป็นได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคำว่าแฟนเก่าเสมอไปแต่พลังงานขึ้นคำว่าเดิมๆคล้ายๆเดิมๆลักษณะอะไรบางอย่างที่มันอาจจะกลับมาก็เป็นได้แต่พลังงานขึ้นชัดเจนนะช่วงแบบในแบบ ประมาณก่อนสิ้นปี2564เนี่ยมันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่แบบได้มาพูดคุยเป็นไปได้เหมือนกันมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะว่า มันมีโอกาสไหมจริงๆมีโอกาสนะเนี่ยเนี่ยมันเหมือนผ่านการทำงานแล้วมีโอกาสที่เขาเองอาจจะเป็นคนที่แบบ มีความมั่นคงในชีวิตเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็คุมเราอยู่ด้วยอะค่ะคืออาจจะเป็นคนที่แบบมีความคิดที่โตกว่าเรานะคะเป็นคนที่แบบสยบเราได้อะ สยบเราแทบอกได้เลย <laughs> เป็นประมาณนี้เลย <laughs> คือคนเนี้ย อาจารย์มองว่าจะเจอว่ะอาจารย์มองว่าแบบอาจจะเป็นคนที่คุณคุยอยู่ก็เป็นได้นะเนี่ย <laughs> เอาจริงๆเพราะพลังงานมันขึ้นชัดมากกองนี้มันเป็นกองที่มันเหมือนชัดว่ามันมีโอกาสที่จะได้ไปต่อแต่มันอยู่ที่คุณทั้งสองคนคุณจะแบบได้เป็นแฟนกันหรือเปล่าอาจจะแปลว่าอาจจะได้เห็นวี่แววแล้วว่าอาจจะสละโสดอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคำว่าวี่แววก็ได้นะสิ้นปีนี้แต่ปีหน้าอาจจะไปได้ไกลมากกว่าเดิมก็ได้อะไรเงี้ยหรือบางท่านเนี่ยถ้าสมมติว่าบางท่านอาจจะรอคอยคุณไม่ได้ active มันก็เจอยากต้องบอกแบบนี้นะมันบางคนบอกอาจารย์คะหนูก็ไปไหนไม่ได้อะค่ะสถานการณ์แบบนี้นู่นนี่นั่นคือเอาแบบนี้ดีกว่าต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ปิดกั้นอะไรมากมายถ้าเรามีสังคมในระดับหนึ่งนิดนึงนะคะมันยังมีโอกาสแต่ถ้าเราปิดกั้น เจอใครได้ยากเจอแต่คนเดิมๆมันอาจจะแปลว่าวนเวียนแต่อย่างนั้นมันก็อาจจะเจอยากมันอยู่ที่ สภาวะหรือว่าสถานการณ์ที่เราอยู่ด้วยนะคะแต่เราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงด้วยนะคะมันอยู่ที่แต่ละบุคคล อาจารย์ก็เลยบอกว่ามันมีโอกาสเอาจริงๆนะไพ่ขึ้น The Lovers ขึ้นมาอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอ้ยกองเนี้ยมันมีโอกาสสละโสดสูงมากแต่มันก็ใช้เวลานิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะเอาเป็นว่าคำตอบคือมีโอกาสสละโสดสูงมากคนนี้เขาเป็นใครอะไรยังไงขอดูนิดนึงสิอยากจะรู้บ้างแล้วมีโอกาสที่จะแบบต้องเดินทางมาเจอกันจริงๆอาจจะเป็นคนที่อารมณ์ดุดันนิดนึงอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนเหมือนหัวโบราณแล้วก็เป็นคนที่มีความทันสมัยในเวลาเดียวกันแล้วก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานมีความมั่นคงในชีวิตหรือว่าพยายามที่จะสร้างอนาคตให้เกิดความมั่นคงเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะมีคนที่แบบถ้าสมมติว่าจะจีบใครหรือเราจีบเขาอะไรเงี้ยมันจะเหมือนแบบต่างคนต่างมีความมุ่งมั่นมีความว่ารักเดียวใจเดียวนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็ ความรักจะเป็นยังไงคือต้องบอกแบบนี้นะคะคือมันต้องปรับค่อยๆปรับกันไปเพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆก็ได้อาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะหรือเขาอาจจะเป็นคนเหมือนกระล่อนนิดนึงก็ได้นะแต่อย่างที่บอกคือเราอาจจะสยบเขาอยู่หรือคือเราอาจจะเป็นคนกระล่อนก็ได้นะตัวคุณมันสามารถเป็น vice versa คือสลับกันได้คนใดคนหนึงกระล่อนน่ะแต่อีกคนนึงก็สามารถคุมอยู่อ่ะเพราะพลังงานขึ้นคำว่าคุมอยู่เพราะว่านี่มันเป็นเหมือนแบบพลังงาน the strength ขึ้นมาค่ะเนี่ย คนคุมแบบเหมือนคุมอยู่อะค่ะเนี่ยเป็นกระต่ายน้อยคุมแมวอยู่นะคะแต่จริงๆไพ่ original ก็คือเป็นผู้หญิงที่คุมตัวสิงโตอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> ประมาณนี้อันนี้มันจะเป็นไพ่แบบกระตุยน้อยนะคะน่ารักมากนะคะน้องกระต่ายนั่นแหละนะคะมันก็เลยเป็นลักษณะคำว่ามันอาจจะต้องมีการควบคุมกันอยู่ได้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่า ไม่ได้เจอภายในปีนี้มีโอกาสเจอในช่วงระยะเวลาไหนอันนี้บางคนนะอาจารย์มองว่ามันเป็นคำว่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเจอของมันเพราะว่าพลังงานลักษณะนี้มันแปลว่าต้องค่อยๆศึกษากันไปรีบร้อนไม่ได้แล้วก็อีกอย่างอาจารย์กลับมองว่ายังมีตัวสื่อกลางมีคนกลางมีอะไรบางอย่างทำให้คนทั้งสองคนได้มาเจอกันอยู่นะคะมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็คุณทั้งสองคนน่ะต้องค่อยๆคุยกันมันอาจจะใช้เวลาคุยกันสักระยะหนึ่งมันถึงที่จะแบบรู้ใจกันทั้งสองคนเอาเป็นว่ากองนี้มีโอกาสสละโสดสูงละกันมีเกณฑ์สละโสดสูงนะคะที่เหลือก็อยู่ที่การกระทำของเราถ้าไม่งั้นมีโอกาสที่จะเจอภายในระยะเวลาอาจจะปีหน้าหรืออีกประมาณปีถัดๆไปก็ได้นะคะแต่มันเป็นคำว่าช้าแต่ชัวร์ช้าแต่มั่นคงเต่าแต่มั่นคง <laughs> ประมาณนี้นะคะฉะนั้นอาจารย์ขอให้คุณเจอคนดีๆคนที่มันไม่ดีขอมีเหตุต้องออกไปแล้วก็ขอให้ตัวคุณและครอบครัวสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้มี2 IG วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะใครที่เลือกกองที่3นะคะหินซินไซต์นะคะหรือหินสีแดงเรามาฟังคำตอบกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมนะคะฉะนั้นขอให้คุณดูเพื่อความบันเทิงพอแต่อาจารย์ทำนายจริงจังนะคะว่าคนโสดมีโอกาสที่จะสละโสดไหมภายในปี2564นะคะดูเป็นแนวทางพอนะคะเพราะว่ามันแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลจริงๆเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Cultivation Belonging Generosity ขออีกใบหนึ่ง Relaxation <laughs> ขออีกนิดนึง <laughs> ขออีกนิดนึง อุ๊ยตาย Guidance อาจารย์มองว่ามีโอกาสสละโสดสูงเหมือนกันนะ มีโอกาสเจอแบบ <laughs> เขาเรียกว่าเนื้อคู่ แล้วถ้าสมมติคุณทั้งสองคนปรับตัวเข้าหากันได้ มีโอกาสที่จะพัฒนาถึงขั้นเป็นคู่บุญคู่บารมีสูงมากๆ เอาเป็นว่ากองนี้มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่มีโอกาสสละโสด แต่ถ้าบางคนบอกอาจารย์คะหนูอ่ะไม่ได้ค่อยได้ไปเจอใครค่ะ หนูไม่ค่อยได้เปิดใจ หนูอยากมีนะ แต่หนูอาจจะไม่ค่อยเปิดใจมาก ก็อาจจะเจอยาก มันอยู่ที่พฤติกรรมของเราด้วย อยู่ที่ตัวเราด้วย ว่าเรา เปิดใจรับแค่ไหน ถ้าเราไม่ได้เปิดใจมากมันก็จะเจอได้ยาก แต่ถ้าเราเปิดใจนิดนึง ก็มีโอกาสที่จะแบบมีคนมาแง้มหัวใจเราอยู่นะคะ เพราะพลังงานจริงๆนะมันเป็นการพัฒนา มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งสูงมาก หรือบางท่านอาจจะแปลว่าคุยกับเขาคนนั้นอยู่แล้ว คุยกับใครอยู่เปล่าอะ <laughs> คุยกับใครอยู่เปล่า อาจจะแปลว่ามีโอกาสเหมือนกันนะคะ แล้วก็เนี่ยเป็นของกันและกัน <laughs> แล้วก็เขาคนนั้นเป็นคนที่ใจดีมาก เป็นคนที่แบบน่ารักอะอยู่ด้วยแล้วแบบน่าจะสบายใจนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยสบายๆ แต่หนึ่งอย่างอะไพ่ก็ขึ้นเตือนนะว่าคุณไม่ต้องไปรีบร้อนไม่ต้องขวนขวายหามาก ก็คือเราแค่อาจจะแบบ ลงตัวเองลงในสื่อออนไลน์บ้างเล็กน้อย หรือว่าบางทีบางครั้งอาจจะแปลว่า โปรยเสน่ห์บ้างเล็กน้อย แต่ไม่ต้องมากเกินไปนะคะ คือไม่ต้องถึงขั้นต้องแบบอุ๊ยต้องค้นหาต้องโหยหาเกินไป มันจะเจอยาก ยิ่งโหยหายิ่งไม่เจอ ยิ่งอยู่นิ่งๆ แต่ก็ไม่นิ่งจนเกินไปนะ นิ่งแต่เปิดใจ นิ่งแต่แบบอาจจะมีสังคมบ้างเล็กน้อย มันมีโอกาสยังเจอ อันนี้คือมันมีโอกาส possible ที่จะเจออยู่ แต่ถ้าเราปิดกั้นแบบโดยถาวร ตอนนี้ยังไม่อยากมีค่ะอาจารย์ แต่หนูมาดูเพื่อความบันเทิงได้ มันก็อาจจะเจอยาก ถ้าเราปิดกั้นหัวใจก็ไม่เป็นไร เราไปลุยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอื่นก็สำคัญนะคะ ความรักต้องเรียงลำดับที่ถูกต้อง ความรักอาจจะสำคัญ แต่ถ้าไม่มีงานไม่มีเงินลำบากกว่านะคะ เอาความเป็นจริงด้วย สติมาก่อนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่ามันมีโอกาสสูงมากๆ แล้วอาจารย์ก็พูดเลยนะว่าคนคนนี้ คุณทั้งสองคนเหมือนหลีกเลี่ยงกันไม่พ้นนะคะ กองนี้กองที่3คือชัดเจนนะคะ แต่ละกองจะไม่เหมือนกัน 1 2 3 นะ แต่กองนี้จะเป็นกองที่เขาเรียกว่า destiny พรหมลิขิตค่ะ พรหมลิขิตนำพาให้คุณมาเจอกันประมาณเนี้ย ประมาณนี้เลยนะคะ มันจะเป็นแบบ นำพาให้มาเจอกัน บางท่านอาจจะเพิ่งผ่านประสบการณ์เลวร้ายในเรื่องความรัก แต่อาจจะมีคนมาปลอบประโลมหัวใจก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังในเรื่องความรัก อาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะเคยรู้จักกันมานิดนึงก็ได้ แต่บางทีบางครั้งอาจจะเป็นคนที่แบบเราไม่เคยรู้จักเขาเลย แต่พอมาเจอกันแล้วรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา แบบมีความคุ้นเคย มีความแบบคุ้นว่าแบบ เฮ้ย เราเคยเจอเขาที่ไหน เราเคยรู้จักเขาที่ไหน มีความคุ้นหน้าคุ้นตาเขาประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็บุคคลคนนี้เป็นคนที่มั่นคงในเรื่องความรัก กองที่3เป็นกองที่โชคดีมากเลยนะ เอาจริงๆแล้วอะ อาจจะเจอคนที่แบบรู้สึกว่าถูกใจถูกสเปค หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในแบบอุดมคติอุดมการณ์ของเราอะนะคะ แต่มันอาจจะต้องแบบเจออุปสรรคต้องพิสูจน์หัวใจกันนิดนึงก่อน ถ้าในกรณีบางท่านอาจจะเป็นกลุ่ม LGBTQ อาจจะใช้เวลาในการพิสูจน์หัวใจ แต่มีโอกาสที่จะสมหวังความรักแล้วก็มั่นคงมาก แต่ถ้าในกรณีบางท่านอาจจะแบบธรรมดาปกติก็คือหมายถึงว่า เป็นแบบคู่หญิงชายอะไรเงี้ยอาจารย์ก็มองว่ามันต้องใช้เวลาด้วยเช่นกัน แต่แค่ว่ากลุ่ม LGBTQ มีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักค่อนข้างมาก ขอให้โชคดีนะ แต่สำหรับบางท่านนะคะที่ ช่วงนี้เนี่ย มันมีคนเข้ามา มันอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนนะสำหรับบางท่าน เจอจากผ่านการทำงานได้ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งก็ได้ เป็นคนที่มีฝีมือ อาจจะเป็นคนที่เก่งเฉพาะทาง เป็นคนที่มีหลักจิตวิทยาในการคุย ประหนึ่งว่าเขาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นแบบประหนึ่งเป็นพ่อเป็นแม่ได้อะคือเขาอาจจะเหมือนเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าวัย หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่ไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าคนนี้เป็นคนที่ เป็นที่ปรึกษาที่เก่งมาก แล้วบางทีบางครั้งปรึกษากันไปปรึกษากันไปกันมา อ้าวได้เป็นแฟนกันซะงั้น ได้เป็นคู่รักรู้สึกชอบกันซะงั้น มันอาจจะเป็นอารมณ์นี้ได้ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ เอาเป็นว่ากองนี้ไม่พูดมากเจ็บคอนะคะ เพราะพูดมาหลายกองแล้ว <laughs> จะบอกว่ากองนี้เอ้ยดี มีโอกาสสละโสดสูงมาก ถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่ปีนี้ล่ะ อาจจะเป็นปีหน้าได้ไหม ยังมีโอกาส เนี่ย judgment ขึ้นมา ยังมีโอกาสอยู่ ยังมีโอกาสอยู่นะคะ กองนี้เป็นกองที่มีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักค่อนข้างสูงมากนะคะ แต่ถึงอย่างไรอาจารย์บอกเสมอ เราต้องอยู่เป็นกลางให้ได้นะคะ แล้วก็อย่าหลงระเริงเกินไป อย่านะ แล้วก็อาจารย์ก็อยากให้คุณสแกนคนดีๆ คือดูคนนานๆนั่นแหละ อย่ารีบร้อนด่วนตัดสินใจ เพราะว่าคนสมัยนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้ แม้กระทั่งตัวอาจารย์เองนะคะ <laughs> เราเองแบบเราไม่รู้ได้ว่าใครมาดีมาไม่ดีอย่าไว้ใจใครให้มากนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด อาจารย์เชื่อว่าถ้าเรามีพลังงานด้านดีๆที่ส่งต่อให้กับผู้อื่น อาจารย์ก็ยังเชื่อว่าคุณจะได้รับพลังงานดีๆกลับมาโดยการเจอคนดีๆนะคะ มันเหมือนบุญกุศลเราเพิ่มอ่ะอาจจะเจอคนที่แบบระดับเดียวกับเรา แต่ถ้าเราคิดลบคิดไม่ดีบางทีเราอาจจะเจอแบบเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่รู้ได้ ฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดีแต่ต้องทำดีโดยไม่เดือดร้อน แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีจนกระทั่งเดือดร้อน แล้วก็ไม่ใช่ว่ามองโลกสวยแต่มองบนความเป็นจริง เราต้องอยู่ให้ได้กับการมองในแง่ดีนะคะ แต่อย่างที่บอกมองบนความเป็นจริง เพราะว่าอาจารย์ยังเชื่อหนึ่งอย่างนะว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องความรักค่อนข้างสูงนะคะ อย่าหมดกำลังใจในเรื่องนี้นะคะ ถ้าความรักยังไม่ดีก็ไปโฟกัสเรื่องอื่น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดบางคนอาจจะมีพ่อแม่ที่ดี บางคนอาจจะมีเพื่อนมีมิตรภาพมีกัลยาณมิตรที่ดี มีผู้มีพระคุณ เรามองในรูปแบบความรักแบบนั้นก็ได้นะคะ อย่ามองในมุมเดียว อาจารย์ก็เลยอยากให้คุณโชคดีในเรื่องความรักในรูปแบบต่างๆ แล้วกองนี้เป็นกองที่แบบค่อนข้างมีพลังงานอำนาจในเรื่องความรักค่อนข้างแน่นมาก ขอให้คุณเจอสิ่งดีๆนะคะ ขอให้ตัวคุณและครอบครัวสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้คุณสมหวังในเรื่องความรักคนที่มันไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไปนะคะ มีสติให้มากๆนะคะ วิ่งตามหัวใจได้แต่ต้องเอาสติพกสติไปด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ